บอลสีสวย2 3 4าสบารมีบอลสวัสดีครับสนใจโทรแอดไลน์0649310997สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆีสองามสี่บารมีบอลบอลสวยต้องปกของแท้มาเลยจ้ามีบอลส,สวยหลังฝนหยุดตกมาฝากครับพี่ๆตอนนี้ก็หยุดตกหยุดลินแรงสลับเบานะครับผมก็ผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วครับพี่ใครมีแดดส่งแดดมาให้ผมบ้างเด้อบอลสีต้องการแดดเลยครับพี่ตอนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ,ถ้าถ้าแดดไม่ค่อยมีสีเขาจะไม่ค่อยสดนะพี่เนาะเออถ้าถ้าแดดดีๆนี่คือแบบสีจ,จัดจานมากส่งแดดมาให้น้องหน่อยนะครับผมอ่ะค่าจะส่งครับพี่จะส่งไปสนีหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบาทสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมโทรแอดไลน์เบอร์โทรด้านนี้ได้เลยจ 4, 9, 3, 1, 0, 9, 7, ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดียวมีเอเอเตอร์เอาไปเลยเอาบรเตอร์สายสวยน้องก้อยรับสายจา้ารัวแต่ต้นคลิปมาเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่ยกกันให้ดูเลย นี่เลยยกใส่ตู้ครับพี่จะได้เห็นความแบบว่าดําแดงตัดก,กันเข้มๆนะครับผมกิจอสูรครับผมนี่เลยใครแบบว่าสายมูสายดําเข้มๆครับพี่ชอบไม้น่าเข้มต้นนี้เลยใบยหอกกิจอโศนสองร้อยห้าสิ250บาทครับผมผมมีตัวงูต้นหนึ่งอ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งแล้วกันครับพี่กิจอโศนสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งกระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่ด้านข้างจะนี่เลยดําแดงเข้มๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้น,นต้นที่สองให้ดูครับพี่อยู่ด้านในตรงนี้ตรงนี้เปรบเปรบเปรบ,ปรบอ่า กิจอโศนครับผมนี่เลยกิจอโศนต้นที่2องกระปิสองบาทกระถาง5.5นิ้วต้นที่2กรกิจอโศนสวยเข้มด้านข้างจะพี่ใบดกใบดกใบดกดีจัดเลยอ่าต้นที่2แล้วก็จะมีเพชรประกายดาวนะครับพี่เพชรประกายดาวเนาะเพชรประกายดาวนี่เลยสวยหนึ่งบาทครับผมดังสวยเพชรประกายดาวจะ้ะและต้นนี้เป็นบอลกลับ กัดแดงมาแล้วครับพี่เสวยเลยชื่อว่าเพชรยอดปราสาทนะครับผมไซส์ใหญ่ฟอร์มโตรกระถาง5.5นี่ครับผมด้านข้างเพชรยอดปราสาทต้นนี้150พอค,ครับพี่150บาทเพชรยอดปราสาทนะครับผมใหญ่ๆกัดสีมาแล้วสวยๆจ้าด้านในพรเจสัวพรเจสัวนี่เลยร่างสวยๆครับพี่พรเจสัว150บาทนะครับผมพรเจ้าสัวดังสวยๆเลยครับต้นนี้ครับผมจ้ด ส่วนต้นนี้อ,อเดี๋ยวผมขอเอื้อมก่อนนะพี่นี่เลยสวยไหมสวยไหมนี่สุวจัดประรัดปอกครับพี่เพชรพระนครครับผมสวยสวยพี่ผมไม่ดูหลอดใหม่ก่อนโอ้โหหลอดใหม่ดางออกมาเลยครับพี่เพชรพระนครต้นนี้ขอ150บาทพอครับพี่สสวยหลอดใหม่แจ่มจึ้งมากเพชรพระนครไซน,นี้หน้าแดงเปิดทองนะพี่สะโพกทองนนะนี่เลยครับผมฟอร์มสวยดางสวยหลอดใหม่แจ่มจัด150บาทจะ้ะเพชร พระนครครับผมไปขันงต่อที่มุมนู้นครับผมจะมีแม่ฟ้าหลวงใหญ่ครับพี่อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงไม้แยกหนอนนะครับผมหน้าสวยเลยครับพี่นี่จะขาวชมพูใบนี้เปิดเหลืองทองครับพี่แม่ฟ้าหลวงไม้หนอไม้หนอด้านข้างจากกระถาง5.5นิ้วแม่ฟ้าหลวงไม้แยกหนอนตอนนี้350ครับพี่ขอ350 350บาทแม่ฟ้าหลวงหน้าสวยไม้แยกหนอนแล้วก็มีปีศาจแดงต้นใหญ่นะครับ ปีสาต์แดงต้นใหญ่ๆด้านข้างนี่เลยครับพี่ต้นใหญ่ๆไซตโต,โตหน้าด่างสวยเข้มๆครับพี่ต้นนี้ขอห้าร้อยห้าสิบาทครับพี่ปีสาต์แดงไซตใหญ่อันนี้อุ้มลงกระถางสิบได้เลยนะพี่ยกลงกระถางสิบได้เลยต้นใหญ่มากกระถางคาจ้านี่คือล้นจัดเลยล้นจัดเลย,ลเลยปีศัตว์แดงใหญ่ครับพี่นี่เลยหน้าเข้มๆสวยเคร้มดุดานไม่เกรงใจใครครับผมและ อันนี้ไม้หน่อมอัน,นี้เมฆแต่ผมมีตู้นุ้งอยู่สวยๆใหเมฆเดี๋ยวพับปพื่อนชมนะอันนี้ก่อนดีกว่าสิราหุ่มทองนี้หน้าทองนะตรงนี้จะ้ะนี่เลยหน้าเหลืองทองอารามเทเรตําลึงหันแล้วอันนี้ใหม่ล่าสุดนะมี่สิลาห่มทองกระถาง5.5าจุดาไนีฟอร์มนี้ต้นโตผมขอ300ครับพี่สิลาห่มทอง300บาทสวยจัดครับพี่หน้าทองฉายาไม้พันหน้าถ้าไม่เชื่อพี่ลอง เก็บศิลาสิบต้นวางไว้ด้วยกันเลยไม่เหมือนกันสักต้นครับพี่ไม้พันหน้าหลากสีครับพี่แล้วแต่เขาจะออกมาแล้วพี่นี่เลยไม้ที่ผมชื่นชอหนึ่งต้นศิลาหุ้มทองครับพี่จับหน้าไม้ไม่ถูกงจริงไม้เขาแบบเขาแบบไปไป,ไปเยอะพี่สวยสวย,สวยนี่เลยฉายาไม้พันหน้าสมชื่อสามร้อยบาทต้นที่เหนือกันผมมีต้นหนึ่งต้นนี้นี่ใบใหม่ก็เปิดหน้าทองครับพี่นี่เลยครับผมใบใหม่ล่าสุดครับพี่เปิดหน้าทองเช่นกันคือเขามาชมพูก่อนนะพี่แล้วก็มาด่างเหลืองทอง ผมยกได้ไหม๋ยวผมเอื้มอมาก่อนนะพี่อยู่ตรงนู้นเลยอ่ะสีราหุ้มทองสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่กระถางห้าจุดห้านิ้วนี่จากด้านข้างสายโตอุ้มลงกระถางสิบได้เลยครับพี่อุ้มลงสิบได้เลยนี่เลยหน้าเหลืองทองแจ่มว้าวแจ่มว้าวสีราหุ้มทองสามร้อยบาทต้นที่สองจ้า ทองสยามหน้าสวยๆครับพี่ต้นนี้ไม้แยกหนอ่อกระถาง 5. 5ุนี่เลยสายใหญ่ต้นโตโอ้โหเทียนนี่ครับพี่ยกออกมาให้ดูสวยด้านข้างจะ้ะทองสยามหลอดไม่มาแล้วหลอดหม่มาแล้วอันนี้เป็นไม้หนอนนะพี่ไม้หนอไม้หนอต้นใหญ่ใบใหญ่เท่าฝ่ามือครับผมนี่เลยจะ้ะทองสยามไม้หนอต้นนี้ขอ400บาทครับพี่กระถาง5.5้สายใหญ่ต้นโตไม้แยกหน่อติดหัวติดเขี้ยวครับพี่ไม้หนอโตไวหน้าสวยนี่เลยทองสยามครับพี่ อัพเลยไซส์นี้ต้องอัพแล้วพี่ก็ถัง5.5นี่คือล้นจัดแล้วก็มีเจ้าขานนะครับผมเจ้าขานส์ใหญ่ต้นโตนี่ครับพี่ต้นนี้550บาทจ้าเจ้าขานนี่ต้นนี้น่าห้สวยครับพี่เขียวชมพูเหลืองทองจากนี่เลยใบล่าสุดเนะาะให้ดูด้านข้างนี่เจ้าขานหมายสามสี 4, ครับพี่เขียวชมพูเหลืองทองเจ้าขาน550บาทต้นนี้ก็ถัง5.5นิ้วต้นโตมากต้นใหญ่มากและ ต้นนี้โชครัมซ้ำแผงครับพี่หน้าพาสเทลสวยๆครับพี่นี่จะขาวเดอร์ชมพูชมพูออกอมแดงแล้วก็ใบนี้เปิดเหลืองครับพี่หน้าพาสเทลสวยๆใบใหม่ล่าสุดเปิดเหลืองเลยพาสเทลสวยๆด้านข้างครับผมห้าร้อยห้าสิบาทจะโชครําซ้ำหน้าแผงพาสเทลครับพี่พาสเทลนี่เลยของมันต้องมีฮันแล้วสวยจับนะ ไม้เขียวป้ายแดงครับพี่มหาราชมหาราชไซส์ใหญ่ตน้ตนโตกระถาง5.5ลน้ลนล้นครับผมนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เขียวตัดแดงออกมาเลยมหาราช150บาทครับผมนี่แหละส,สวยๆจากมหาราชเดอน้องเรครับพี่ต้นนี้เขียวตัดแดงดาราแผงครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวให้สวยเดืนชื่อว่าน้องเรนั่นเองน้องเรเลกาซี่ครับพี่เลกาซี่สวยๆครับผมกระถาง5.5จักรต้นที่1ละกัน550บาทจ้ะพี่ ต้นที่1เดี๋ยวขึ้นให้เลือกมี2ต้นวางกันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เลยจะสวยสวยรอดใหม่มาแล้วเช่นกันด้านข้างจะเรกาซี่ต้นที่1ครับผมและต้นนี้เรกาซี่ต้นที่2องครับพี่ไซใหญ่นะอัพลงสิได้เลยครับพี่รลังห้าจุด้าด้านข้างจะมีล้นล้นล้นเรกาซี่ห้าร้อยห้าบาทต้นที่2จะใบนี้เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่สวยขยี่ไตเลยต้นนี้เรกาซีต้นที่สองจะ แรสซับพุนผลอ่าจะเป็นหน้าออกแผงนะพี่นี่เลยใบดกครับพี่ใบดกคือซับพุนผลหน้าปกติเขาจะออกใบอ่าสีออกออก,ออกนออก้ำตาลนะพี่เนาะออกน้ำตาลนะอันนี้พื้นใบเขียวนี่เลยพื้นใบเขียวด่างแดงจ้ะซับพุนผลแผลงเท่าไหร่ดีตัวนี้เอาร้อยห้าสิบประกันนะพี่หนึ150่งร้อยห้าสิบาทซับพุนผลแผงเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหน้าสวยๆเลยจากกระถางห้าจุดห้านิ้วนี่จ้ะอ่าถัดมาเป็น ปีสัจแดงปีศัตแดงครับผมปีศาต์แดงเออ๋อไปไม่หลงตาเมืองโอายเห็นแดงๆจะเป็นปีศาจแดงเฉยลงตาเมืองลงตาเมืองลงตาเมืองครับพี่สติไม่อยู่กับล่องกับลอยผมแงไปเห็นเจ้าตัวนี้ครับพี่นี่เลยนี่เลยนี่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 พี่เห็นไหมตะกแตนครับพี่เตรียมแล้วเตรียมแล้วระวังไว้เด้อพี่เตรียมดดเข้าตู้แล้วจะมากินใบผมแล้วผมแงไปเจอพอดีไงผมเลยรุดไปปีศาตแดงเลยอะกลับมาของเราครับพี่หลวงตาเมืองลงตาเมือง หลวงตาเมือง150บาทจ้ะหลวงตาเมืองไซนี้ฟอร์มนี้กระถาง5.5ดา่างสวยๆครับพี่150ต้นที่หนึ่งเนาะขึ้นให้เลือกจ้ะหลวงตาเมืองต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2 150บาทเช่นกันด้านข้างจะหลวงตาเมือง150บาทต้นที่2และหลวงตาเมืองครับพี่150บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3 123เลือกได้เลยครับพี่นี่เลยใส่เลขใส่หมายเลขไ,ลไลลว้ให้เรียบร้อยแล้วชอบต้นไหนจิ้มต้นนั้นจะพี่เลือกต้นนั้นเนาะ นี่เลยตามคอนเซ็ปเลยครับพี่บอนส,สวยต้องปกของแต่ของเราใส่ลำเบอร์ไว้ให้เลือกต้นนี้พี่พี่ว่าไงฮัลล่าวสวยจัดประหลัดไม่ได้บอกครับพี่วันนี้ติดวันหยุดนะประหลัดบ,บอกไม่ได้ผมบอกเองเศรษฐีปีชวดหน้าแดงๆแบบนี้มีขอบใบมีความทองครับพี่ขอบใบทองด่างแดงสวยสามร้อยบาทจ้ะเศรษฐีปีชวดกระถาง5.5นิ้วหน้านี้บอกเลยว่าเด็ดครับพี่เด็ดจัดเด็ดจัดนี่เศรษฐีปีชวดด้านข้างจ้ะ แจมจัดเลยต้นนี้อ่ะพัดมาครับพี่ไปยังไปยังไปยังนี่ตะกัตตงนะพี่ไปเถิดเออจะโดดเข้าตู้ยังเดียวเลยจะมาล่อใบบอลสวยๆผมสแล้วอ่ะด้านในก่อนแล้วกันครับผมต้นนี้เทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธานี่เลยกระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่ต่างสวยๆสามร้อยห้าสิบาทจ้ะเทพพระสุธาบอลกราบดังเรืองตัดเขียวสวยๆต้นนี้โตมากนะพี่ใหญ่มาก กระถาง5.5นี่คือล้นแล้วลง8ครับพี่8นี่เต็มเกือบจะล้นไม่นั้นก็ลง10ไปเลยไม่นั้นก็ลงกระถาง10ไปเลยเนาะออุทยานจ้าอุทยานปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้นนี้แล้วกันเนาะอุทยานหลวงเราจะมี2ต้นนี้มีเดี๋ยวขึ้นีเรื่อแล้วกันอุทยานหลวงราชพึกครับพี่ใบกลมบักด่างเหลืองทองสวยๆครับผม450บาทจ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์กระถาง5.5ต้นที่1นะพี่ต้นที่1เลือกก่อนเลือกก่อนเลือกก่อนเฮอ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่450บาทต้นที่สองครับผมต้นที่สองด้านข้างจะนี่ใบเบีย้ยใบรากยังอยู่เลยนะพี่ใบล่างแรกเกิดคั้งอยู่เลยยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งต้นนี้อุทยานหลวงต้นที่สองครับผม450บาทสวยจ้าถัดมาเป็นทองสยามหน้าแจ่มว้าวเช่นกันรอดใหม่มาแล้วกลางยังไม่สุดครับพี่ทองสยามหน้านี้ก็สวยอันนี้หน้าเดิมนะพี่เนาะหน้าเดิมออริจินอลนะครับ350บาทจา้ะ ถ้าหน้าแผงเขาจะเป็นพื้นแบบเขียวเลยเขียวตัดเหลืองแบบชัดเจนไปเลยครับพี่อันนี้จะออกแบบว่าอ่าสีออกเลือดหมูนะพี่นะน้ำตาลน้ำตาลพื้นใบเขาแล้วก็ด่างทอง3.50บาททองสยามจ้ะตันนี้นี่เลยและมีบับบอบีด้านในนี้ครับพี่บับบบบับบบนี่จะสี่้อยห้สบาทหน้าส,สวยๆเลยครับพี่บับบอบไซส์กระถาง5.5้าจดห้ารอดใหม่มาแล้วด้านข้างจะนี่เลยครับพี่เหลือง เป็นไม้เชิงด่างป้ายนะพี่ด่างด้านในแล้วก็จะป้ายเขียวด้านนอกเข้ามาเนาะไม้ด่างป้ายบับเบิรบีจ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นนี้สวยๆเม็ดสีมาแล้วจ้ะผมเจอเทพพสุธามขึ้นหนึ่งแล้วกันเมื่อกี้ขึ้นมปแล้วต้นหนึ่งเนาะอันเทพพัสุธาสามร้อยห้าสิบาทครับพี่หน้าสวยๆต้นที่สองครับผมต้นที่สองต้นที่สองด้านข้างจากกระถางห้าจุดห้านิ้วขึ้นอีกครับพี่เจออีกขึ้นอีกต้นที่สองละอ่ะเทพพัสุธาต้นที่สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลย สวยแจ่มเช่นกัน12 3่งสองนะี่อรเทีโพสุธาเนาะเลือกได้เลยจ้ากระถาง5.5จุนิ้วด้านข้างครับผมสวยๆเลยต้นนี้ซับพูนผลครับี่ซับพูนผลอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมเลยนะหน้าดังเดิมออริจินอลครับผมนี่เลยเขาจะติดออกแบบว่าออกน้ําตาลน้ําตาลนะบี่เนาะนี่เลยดังเข้มๆแบบนี้ใบใหม่ล่าสุดอย่างสวยเลยเดี๋ยวผมยะให้ดูครับพี่ก่อนอ้นนี้ผมขึ้นไปเป็นหน้าแผนนะครับน,นั่นคือเขียวตัดชัดเจนเนาะนี่อันนี้เป็นหน้าดังเดิมซับพูนผลใหญ่ครับพี่ ด้านข้างจะด้านข้างนี่เลยใหญ่แบบว่าเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบาทแล้วกันครับพี่ซับพูนผลร้อยห้าสิบหน้าเดิมหน้าแผงก็ร้อยห้าหน้าเดิมก็ร้อยห้าจัดไปครับพี่แล้วแต่ความชอบชอบหน้าไหนจัดนานๆจ้ะนี่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ดังสวยเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มจ้า ไม้สวยต้นนี้มีนามว่าออปติมัสครับพี่สวยๆเลยจากน้เลยกระถาง5.5มีตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้เลือกกันครับพี่มีขึ้นให้เลือกกันอาศซยนี้ต้นนี้ฟอร์มนี้ออปติมัสก่อนด้านข้างครับพี่รอดใหม่มาแล้วสวยๆกันทุกต้นเลยอ่าตัดสินใจเลือกลําบากอาต้นนี้ก่อนล้วกันครับพี่ออปติมัสต,ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1 700บาทจ้ะกระถาง5.5ล้นครับพี่ล้นอัพลง8เลยอัพลง8ได้ยกขึ้น8ได้เลยต้นนี้ออปติมัส หลอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างมาเลยเด้อด่างมาเลยเด้อนี่เลยครับพี่ชัดๆแจ่มๆแจ๋วๆออพติมัสเจ็ดร้อบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งออพติมัตเจ็ดร้อบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยต้นนี้แดงมาเข้มแดงมาเข้มกระดูกนี่คือแบบว่าชัดครับพี่ด้านข้างเนาะออพติมัตเจ็ดร้อบาทต้นที่สองจ้ะต้นที่สองนี่เลยและออพติมัตเจ็ดร้อบาทต้นที่สามครับผมต้นที่สามนี่เลยออพติมัต 7จ็ดรบาทต้นที่สครับพี่และออฟติมัตเจ็ดรบาทต้นที่4ี่ครับพี่ยกลง8ดได้เลยเดอ้อตอนนี้กระถาง 5. 5ุเต็มแล้วจ้าเต็มแล้วหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันสวยรับประกันครับพี่ไม่มีหลุดเลยอันนี้คือคัดคัดหน้าเหรอครับพี่คัดหน้าเลยไม่มีหลุดด่างทุกใบครับพี่ออฟติมัตเจ็ดร้อบาทต้นที่สี่จ้ะต้นที่สี่จัดไปน้องสิราหุ่มทองครับพี่สีราหุ่มทองแผง เหมือนผมจะขึ้นไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมสองต้นนะพี่น้องผมมาเจอตัวนี้ผมขึ้นอีกอ่ะผมขึ้นอีกนี่ครับพี่อันนี้หน้าด่างขาวเหลืองทองที่ขึ้นไปมันจะเป็นหน้าชมพูแล้วก็มาเปิดทองนะพี่อันนี้ขาวมาแล้วมาเปิดทองนะซอสามร้อบาทครับพี่สิราหุ่มทองแผงไซส์ใหญ่ด้านข้างจะสามร้อยบาทต้นที่สามนะอ่ะผมใส่ใหมายเลขไว้ให้ครับพี่ต้นนี้เป็นสิราหุ่มทองใหญ่ต้นที่สามครับพี่หน้าทองเช่นกันครับผมหน้าทองเช่นกันใบใหม่นี่เลยเปิดมาครับพี่สวยๆจะสิรา ุ้มทองใหญ่ศีลาหุ้มทองใหญ่และด้านในสายพระเนตรเริ่มกัดสีสวยมาแล้วครับผมสายพระเนตรครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบาทจากต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดกัดมาแล้วเป็นไม้กัดสีนะพี่เดี๋ยวกัดแดงทั้งใบเลยสวยมากต้นนี้นี่เลยไม้ทรงใบแข็งความแข็งไม้เก่าสายพระเนตรใบร้อยห้าสิบพอครับพี่ตน้นเบริรมเบิรมและต้นนี้เทวี TV, สุริยาน่าสวยด่างชมพูหวานจำฉาํมาออกมาด้านนอกหน่อยครับพี่นี่จะ้ะ เทวีสุริยาด้านร่างใบล่างนะครับผมสวยๆต้นนี้ขอสองร้อยบาทครับผมเทวีสุริยาใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะจ๊ะสวยๆเลยจ้าสองร้อยบาทกระถางห้าจุดห้านิ้วเทวีสุริยาล้นล้นครับพี่กระถางห้าจุดห้าล้นล้นและมีผมมีบัฟเฟอร์บีนะพี่เมื่อกี้ขึ้นไปแต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่เป็นชุดที่ผ่าคัดแม่พันธุ์เลยผ่าชิ้นใหญ่น้องเลยใบใหญ่โตวไวแบบนี้ครับพี่นี่จะด้านข้างเบลล์เิมเบลล์เลิมเลยอ่บัฟเฟอร์บีใหญ่ครับผม ห้าร้อยห้าสิบาทครับพี่ไม้ด่างป้ายเนาะด่างเหลืองป้ายเขียวจากขอบใบเข้ามาครับพี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ยกนี่จ้ะตั้งแม่ครับพี่ห้าร้อยห้าสิบาทจะบับเบิ้ลบีใหญ่เด้อไปเท่าฝ่ามือไหมครับฝ่ามือมาถัดมาตรงนี้เป็นพญาดำรงครับพี่พญาดำรงอ่ะหนึ่งร้อยบาทครับผมพระยาดำรงราชานุภาพกระถางห้าจุดห้านะครับผมนี่เลยช่วงนี้แดดหายครับพี่ เลยไม่แบบใบเลยไม่มันเงาเลยไม่ค่อยตัดกันเท่าไหร่นะแดดผมไม่เจอผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วครับผมผมไม่เจอแดดมาครึ่งเดือนแล้วอันหนึ่งร้อยแล้วก็มีองค์หญิงท้อฝันครับพี่ต้นใหญ่นี่เลยป้ายสวยเลยหนึ่งร้อยบาทจะ้ะด้านข้างครับผมต้นใหญ่ไซส์โตองค์หญิงทอฝันหนึ่งร้อยบาทและมีณภาพันดาวครับพี่ณภาพันดาวนี่เลยเป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างพื้นใบเขียวแล้วเขาจะดัง ขาวด่างเหลืองแบบนี้นะผมเป็นเม็ดสีแดงๆเหมือนเม็ดสีแบบว่าไก่นะพี่เนาะเหมือนเม็ดไก่เลยนี่มเม็ดสีตะกูลไก่ณนา,าพันดาวหนึ่งร้อยห้าสิบาทกรบปี่ตอนนี้ณน้าพันดาวและแบ่งด้านในครับผมขออนุญาตเอื้องเอพี่ลูกไม้นี่เป็นลูกไม้ผ่าหน้าหวานจ้ะลูกไม้ผ่าหน้าหวานของทางสวนนะผมก็ทางห้าจุดห้านี่เลยฟอร์มนี้ไซส์นี้ล้นๆครับพี่นี่เลยผมเอื้อไม่ถึงหนึ่งถึงไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โหโหลังแทบยอกอ่ะพยายามสุดแล้วพี่ถึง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 อยากยกให้พี่พี่ดูด้านข้างครับผมจะได้รู้แบบว่าความใหญ่ความสูงของน้องเนาะลูกไม้ผ่าหน้าหวานด้านข้างครับพี่ด้านข้างนี่เลยจ้ะสวยจัดต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพี่ต้นนี้ลูกไม้ผ่าหน้าหวานจ้าสองร้อยห้าสิบบาทไม้แข่งก้านแข่งนะพี่ที่พี่ดูเห็นไหมตั้งชูสง่างมากผมไม่ได้คั้มใบเลยเด้อไม่ได้คั้มใบเลยลูกไม้ผ่าหน้าหวานต้นนี้จ้ะ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ปึ๊บมมาถัดมาเข้าไม้เหลืองของเรากันต่อครับพี่ต้นนี้เกสรภูมิลิน um นะครับผมกระถางห้าจุ้าจากเกสรภูมิลินกร um ะดูกเข้มปัดครับพี่แดงเข้มจัดเกสรภ um ูมิลินไซส์ใหญ่ต้นโตกระถางห้าจด้าด้านข้างจากพุ่งแล้วเจ็ด้อยห้าสบาทครับพี่เกสรภูมิลิน um ต้นนี้สวยๆเลยครับผมนี่เลยจ้ะเจ็ดรอยห้าิบาทและ เทวาอภิรักษ์สวยจ้านี่เลยครับผมไซตต้นโตแล้วครับพี่พุ่งๆเทวาอภิรักษ์ต้นนี้ขอหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับผมนี่เลยไม้เรืองไม้สวยไม้ใหม่ไม้เร่ๆจ๋าๆเทวาอภิรักษ์กระถางห้าจุดห้าจ้ะนี่เลยแล้วก็มีซันเซ็ตสกายครับพี่ไซนี้ก่อนแล้วกันไซนี้ก่อนไซนี้ก่อนนี่เลยไซนี้ก่อนซันเซ็ตสกายครับพี่ ไซส์นี้ขอ1,200บาทจ้ะบิ๊กหน่งพันบาท Sunset Sky ใบใหม่กลางมาแล้วอย่างเด็ดเลยแหละอย่างเด็ดเลยต้นนี้กระถาง5.5ครับผม Sunset Sky และมี Sunset ต้นนี้ไซส์นี้นครับบิ๊ต้นนี้ไซส์นี้ Sunset Sky ขอ850ครับบิ๊กไซนี้ไซส์ไซนเล็กลงมานะผมไซส์เล็กลงมาจากต้นเมื่อกี้นะครับผมกระถางห้าจุดห้เช่นกันครับบิ๊หลอดใหม่ my, มาแล้วซันเซ็ทสกายแปดบาทจากต้นนี้นี่เลยถ้า ถ้าไม่ชอบเลี้ยงเลี้ยงนานชอบโตไวต้นใหญ่ก็คือเป็นต้นพันสองไปเลยครับพี่ซันเซ็ตเนาะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ผมขึ้นไปแล้วสองต้นใช่ไหมอ่าผมเจอต้นนี้สวยผมขึ้นไปอีกผมเจอต้นนี้สวยผมขึ้นอีกอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่กระถางห้าจุดห้านิว้วสี่ร้อยห้าสิบาทต้นที่สามครับพี่ใส่หมายเลไว้เรียบร้อยต้นนี้คือต้นที่ 3. สามสวยๆเลยจ้ะนี้เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์อ่ามาทัดมาทางด้านนี้ครับพี่มีน้องโว วอคเคนโนวเคโนครับพี่วเคโนดางสวยนี่เลยจัดไปจัดไปใบใหม่มาแล้ววเคนโนสวยสองร้อยบาทจ้ะนี่เลยหน้าดําแดงตัดกันนะพี่หน้าดําแดงตัดกันเข้มๆเลยหลอดใหม่ใบใหม่มาแล้ววเคนโนสองร้อยบาทจ้ะต้นนี้ใบกลมปลาคาร์บครับพี่ฉัดทินกรจัดทินกรหนึ่งร้อยห้าสิบาทจ้ะด,ด้านข้างครับผมกระถางห้าจุดห้าหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยนี่เลยเข้มๆครับผมสวยเข้มดดดันฉัด ชิน,นก่อนครับผมและผมมีต้นนี้อย่างสวยเลยแหล่นะมัาางนนครับพี่แต่เป็นน้ามังนนหน้าแพงไม่ใช่แพงธรรมดาครับพี่แพงสวยนี่ใบใหม่ทั้งเหลืองเลยจ้ะขาวชมพูเหลืองนี่เลยหลากสีต้นนี้ขอร้อยห้าสิบครับพี่น้ามังโนโนแพงสวยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าจุดห้านิ้วครับพี่ต้นนี้จะแปะอ่ะและต้นนี้เพชรแสนมานี่ครับพี่ไม้ใหม่ไม้ใหม่ ชื่อว่าเพชรแสนมณี money, นะพี่นี่เลยด่างเคสวยครับพี่กระดูกเข้มๆด่างสวยใบใหม่มาแล้วด่างอ,ออกมาเลยครับผมกระถาง5.5เพชรแสนมณี550บาทจ้ะนี่เลยไม้จะนวนน้อยน้อยมากและแทบไม่มีใครเห็นเอามาป,ปล่อยนะพี่ตนนัวนี้ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่เพชรแสนมณี money, นะพี่น้องเขแบ่งตนนัวนี้550บาทผมอยากอ <vert> ุ้มลงแปดซะเหลือเกินเนี่ยคือไม้สวจำนวนน้อยครับพี่อะตอนนี้อยู่5.5อยู่นะครับผมไซ um สนี้ฟอร์มนี้ขอ550บาทส,สวยๆเลยจ้า ยืนงงนั่งงงนอนงงครับพี่ยืนงงนั่งงงนอนงงในดวงดาราฮันแล้วดารานพลัตครับพี่สวยๆเลยเดี๋ยวคัดต้นหน้าแจ่มๆให้ครับพี่นี่เลยกระถาง5.5้านะครับทุกต้นเลยอเดี๋ยวผมขึ้นต้นนี้ก่อนละกันดารานพลัตต้นที่หนะึ่งครับผมต้นละ150บาทนะครับพี่อันนี้คือคัดหน้าสวยหน้าแจ่มขึ้นให้เลยจำหมายเลขเอานะครับผมจำหมายเลขกันเนาะผมขึ้นให้อต้นนี้ดารานพลัตหน์150บาทต้นที่1จากกระถาง5.5้า เต็มฟอร์มอัพลงแปดได้เลยจ้ะสไลด์นี้ฟอร์มนี้อัพลงแปดได้เลยเนาะดาราโนพรัสหนึ่งร้อยห้าสิบาทต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่เลยอ่ะถัดไปดาราโนพรัตน์ครับพี่ต้นที่สองจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบาทต้นที่สองน 2, ะพี่อันนี้คือคัดแต่หน้าคือป้ายลึกป้ายแจ่มให้เลยนะครับผมป้ายลึกป้ายแจ่มให้เลยเนาะต้นที่สองจ้ะดาราหนึร uh ้อยห้าสิบต้นที่สองดาราโนพรัสหนึ่งอ่าต้นที่ที่สามต้นนี้แล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามครับผม ดารานพัลลัตหนึ่งร้อยห้าสิบาทต้นที่สามต้นที่สามครับผมนี่เลยป้ายเล็กป้ายแจ่มเช่นกันจ้ะแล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 ะดารานพัลลัตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สี 4, 5. 5. 5. 5. 5. 4. 4. ่ครับผมหนึ่งร้อสิบาทต้นสี่กระถางห้าจุดห้านิ้วหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ครับพี่สวยๆเลยหนึ่งสองสามสี่ครับพี่นี่เลยยกได้ยกเหมาก็ได้เออวางเอาไปทำฟอร์มกอทำฟอร์มกรสวยนะดารานพัลลัตร้อยห้าสิบาท หนึ่งร้อยห้าสิบทุกต้นครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบทุกต้นนะนี่เลยสวยๆคันตรงนี้จ่ะสนใจต้นไหนกริงกลางนะครับผมเบอร์โทรแอดไลน์ด้านล่างนี้นะครับผมศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสองสามสี่บารมีบอลเข้ามาแวะชมแวะฟังแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์น้องในเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ